หวัดดีจ้าทุกคน มื้อนี้พี่อ้วนก็มีแนวแซ่บๆ มาเฮ็ดสู่เบิ่งอีกแล้วจ้า เมนูเกิดอยากกินมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดผัดเผ็ดปลาดุก สิบอกเลยว่าเมนูมื้อนี้เด็ดแท้จ้า เด็ดกะเพราใส่ <laughs> ไปจ้า ไปเริ่มเฮ็ดกันเลย ขั้นตอนแรกเฮาก็สิเอากระทะมาค้างเตาจ้า ทีนี้เฮาก็สิใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนแล้วเฮาก็สิเอาพริกแกงมาผัดจ้า ขั้นตอนนี้ให้พากันผ่อนไฟแหน่เด้อจ้า ขนาดพี่อ้วนก็ยังผ่อนนำบ่ทันอยู่ ใส่ไฟแฮงมันสิไหม้กระทะจ้า พอผัดเพิ่นสุกดีแล้วเฮาก็สิใส่น้ำลงไป เติมน้ำลงไปแล้วเฮาก็สิปรุงจ้า ปรุงรสนี่ก็จะมีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนะ พากย์ก็บ่ตรง <laughs> ซอสหอย น้ำซีอิ๊วขาวจ้า ถ้ามักผงนัวก็ใส่จ้า เรียบร้อยแล้วเฮาก็จะใส่ปลาดุก แล้วก็โคเล่โคเล่คราวหนึ่ง แล้วก็จะใส่บักเขือจ้า เพราะว่าบักเขือเพิ่นจะสุกยากกว่าหมู่เนาะ เฮาก็สิใส่บักเขือก่อน ผัดโคเล่แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งจ้า ใส่ไฟปานกลางจัก 5 นาที พอปิดฝาไว้เรียบร้อยก็เปิดขึ้นได้ประมาณนี้ เฮาก็จะใส่ มีกระชาย ใบมะกรูด พริกซอยจ้า เรียบร้อยโคเล่แล้วก็โรยใบกะเพราจ้า พี่น้องเอ้ย ขั้นตอนนี้บักอย่างหอมเลยจ้า โรยกะเพราเรียบร้อยก็โคเล่แล้วก็ปิดฝาไว้อีกแป๊บหนึ่งจ้า พอกะเพราสลดสุกดีแล้วก็เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เป็นจั่งใดจ้า พู้นน่ะ หน้าตาเพิ่นน่ะแดงจึ่งขึ่งจ้า เห็นบ่ พี่น้องพากันไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า เมนูนี้เด็ดอีหลี เดี๋ยวคลิปหน้าพี่อ้วนสิมาเฮ็ดแนวแซ่บๆ สู่เบิ่งอีกจ้า